สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจิรพร ประยงค์ทรัพย์ รหัสพระอริยะ 66-03-74 ได้รับการแนะนำจากอาจารย์สุขฟ้าพิญโยมาปฏิบัติ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ได้เข้ามาปฏิบัติห้อง 92 จากอาจารย์สุกัลยา และอาจารย์เจ๊แดงเป็นพี่เลี้ยง ตอนแรกก็พยายามจับภาพ หลวงพ่อวิริยัง ปกติทำสมาธิทุกเช้าก็รู้สึกปิติและตัวเบา แต่บางเดือน ไม่ได้ทำ แต่ก็ไม่ละความพยายาม ช่วงนั้นส่งการบ้านให้คุณครู ไม่บ่อย คุณครูก็ท้วงมาบ้าง เพราะ ไม่ได้ส่งทุกวันเพราะมีภาระทางบ้าน ตอนหลังเห็น เพื่อนๆเขา ปฏิบัติกันได้รับความสำเร็จ ก็ อดทนฮึดขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็ สู้ขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็เลย มาทำ จับพระ ติดต่อกัน พอมีปัญหาก็ ถามอาจารย์ สุกัลยา ท่านก็ให้ คำอธิบายละเอียดดีค่ะ ก่อนจะได้เป็น เข้าถึงพระโสดาบันนั้น ปฏิบัติทุกวัน โดยที่จับผ้าพระก่อนนอน จนหลับไปก็มี แล้วตื่นเช้ามาก็จับผ้าพระอีก จะเห็นแสงรอบๆองค์สมเด็จพระปฐม และหลวงพ่อฤๅษีลิงดำนั่ง อยู่ด้านหน้า ก็ น้ำตาไหลแล้วก็ขอพรท่าน ขอพรจากท่าน วันที่2ที่3ทำ ต่อเนื่องดีระหว่างทำงานบ้านก็ นึกถึงภาพพระได้ต่อเนื่อง ในที่สุดความสำเร็จก็มาถึง ถึงแม้จะช้าไป เราก็ยังพยายามและอดทน อยากให้ผู้เข้าฝึกอย่าเพิ่งท้อแท้ มีปัญหาก็ปรึกษาคุณครู ความสำเร็จก็ อยู่ ไม่ไกล ต้องขอขอบคุณ ท่านอาจารย์ดร.โรจน์ อาจารย์สุขฟ้าพินโย อาจารย์สุกัลยา และอาจารย์พี่เลี้ยงเจ๊แดง พร้อมทั้งกัลยาณมิตรในกลุ่มที่ให้กำลังใจให้ความรู้ ในการปฏิบัติครั้งนี้ ซึ่งใช้ของดิฉันใช้เวลาช้าไปหน่อยคือ ประมาณ1 ปีกับ1 เดือน ขอบพระคุณทุกคนค่ะ